อันนี้เป็นเชอร์รี่ค่ะ ซื้อเป็นอะโวคาโดเนาะขายให้สองโลหนึ่งร้อยนะคะ อยู่ที่ร้านโอนขึ้นละ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งว่าจะได้อย่างไปแน่คนเบาๆ แต่ว่าจะซื้ออีกอยู่นะคะ เดี๋ยวไปลอง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท มื้อนี้นะอีลาจะพาทุกคนนะไปซื้อของฝากนะคะอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งรวมของฝากเลยมีหลากหลายร้านมากๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะทุกคนไป
อันนี้ลูกกลมนะคะ ส่วนอันแรกจะเป็น
นะคะเพื่อนได้ชิมอะโวคาโด
แม่
อืม
อันนี้ค่ะ
นี่จะจืดกว่านิดนึง อืม นะคะให้ชิมฉ่ำ ชิมลูกพลับ อืม ลูกพลับก็อร่อย อันนี้ชิม เป็นรสชาติแปลกๆ แต่ก็ สามโลร้อยแต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แปลกๆดีมันเป็นมาฟาดๆอะค่ะทุกคน
มักอันนี้อีลามักกินค่ะอีลาก็จัดไปเลยค่ะทุกคน
อันนี้เป็นบวย
เอาเก็บไปแล้วเก็บเอาไปฝากเล็กหน่อย
อืม อร่อย
เอาถุงมาใส่ไว้
แบบรสชาติเปรี้ยวอมหวานประมาณนี้ค่ะทุกคนแบบนี้
บอกเลยว่าแซ่บแซ่บ
ทุกคนนะคะแวะมาซื้อกันได้อยู่ที่ร้านลูกปลาของฝากเขาค้อนะคะแม่ค้าใจดีมากให้ซิมทุกอย่างเลย <laughs> อีร้านซิมแบบ โอนขึ้นละ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งว่าจะได้อย่างไปแน่ค่ะ
ชิมได้ค่ะ อันนี้เป็นถั่วตุ๊กฟัก
เอาต่างกันเหรอคะอันนี้
อืมอันนี้เป็นลูกไหน
กินไม่เป็น
เป็นลูกพีช
ให้น้อง
อันนี้คือลูกไหน
แม่ค้าใจดี
จะหวานหวาน หวานหวานแต่ก็มีความจืด
อืม อืมหอม
เออมีน้ำชุ่มฉ่ำกว่า อันนี้เขาเรียกว่าลูกไหน
อันเลย เฮ้ยมีด
มี
ไม่มีให้ไม่มีให้เลือกอีกเหรอที่มันสุกสุก
อันนี้คือ ลูกไหน อันนี้คือลูกพีช
สุกโอ
อันนี้บัวหิมะสามโลร้อย นี่บัวหิมะ อร่อยเหมือนกันค่ะ อืม ทุกคนเบาๆ แต่ว่าจะซื้ออีกอยู่นะคะ เดี๋ยวไปลองกันตอนบรรยากาศหลายร้านนะคะแวะอุดหนุนได้เลยเด้อนะคะ อยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ ทางออกเมื่อขอนแก่นเฮานี่แหละค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวจะซื้ออีกอยู่ เตรียมเลย ไปฝาก เอฟ ซี โคกหนองนา <laughs> ไปค่ะ แล้วก็บัวหิมะ แต่ซื้ออีกแล้วค่ะทุกคนกาซื้อเป็นอะโวคาโดเนาะขายให้สองโลหนึ่งร้อยนะคะ อยู่ที่ร้านนะโมสองนะคะน้องว่าเดี๋ยวจะให้ชิมไวน์พอไหม <laughs> เดี๋ยวจะลองชิมมัน เดี๋ยวจะซื้ออะโวคาโดแล้วก็เดี๋ยวบัวหิมะอีกนะคะ เต็มรถ
ที่รับอะไรเพิ่มไหมปุ้ยเยลลี่ของฝากได้นะ
ชิมไวน์ก่อนนะคะ
องุ่นแดงก่อนค่ะ
อันนี้เป็นไวน์องุ่นแดง
นี่ใช่ไหม
อืม แซ่บ อันนี้เป็นองุ่นใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเชอร์รี่อะ
อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นเชอร์รี่ค่ะ อืม อันนี้ก็แซ่บเหมือนกัน
นี่จะเป็นลิ้นจี่
อันนี้ลิ้นจี่
ลิ้นจี่จะออกเปรี้ยวๆนะ
อันนี้เป็นลิ้นจี่
ใช่ เอาไว้คะ
อืม แต่ว่าอีลาคิดว่าน่าจะมาขวดแรกแซ่บ อันนี้อะไรคะ
อันนี้จะเป็นแคนตาลูป
อ๋อ มีเป็นผลไม้
จะหมดแล้ว
ชิมไวน์หมดแล้วมาชิมถั่วต่อ ทุกคนแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ร้านหน้าอู่สองนะคะ
นี้ถุงละแปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
น้องแถมให้ด้วย <laughs> ขอบคุณนะ
แก่ห้าลูกร้อย
ค่ะ
คะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้าร้อยเดียว
เราจะเดินทางสู่จังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะทุกคนเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย
เลือกได้นะ
เยอะ
แสดงว่ากลัวจะได้ไม่รักลำเอียงใช่ไหม
ได้ค่ะ อินทผลัม
ฝาดนี่เอาพวงเดียวก็พอเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ